สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาสอนโหลดเพลง เพลงนะครับ นี่นะครับ อันดับหนึ่ง เราต้องกดเข้าไปที่ นี่นะครับ แอปนี้นะครับ แอปอะไรไม่รู้ กดเข้าไปนะครับ Google นะ เฮ้ย อันนี้รูปใครอ่ะ โอ้โห รูปพี่เก๋ ผมโหลดไว้นะครับ แล้วก็เราก็กดไปที่ ที่จริงมันต้องเป็นจุดจุดจุดสามจุดอยู่ตรงนี้ แต่อันนี้มันคือมันให้อัปเดต กดเข้าไปที่แท็บใหม่ เข้าไปที่ YouTube ดูฟังตรงนี้
ก็อย่าลืมกดแชร์นะ แท็ก
เดี๋ยวนะ
ร้อยเจ็ดสิบ
อ่ะใครฟังจบแล้วก็อย่าลืมกดแชร์นะ
ดูนะดูนะ
แท็กเพื่อนมาฟังกันเยอะๆนะ แอดมินจะได้มีกำลังใจเนาะ ใครไม่ทำตามนี้ก็เดี๋ยวทุ่มด้วยโพเดียมเลย
ลงตัว เพลง เขียนไปนะครับว่าเพลงอะไร เพลงวิบวับ กดเข้าไปในเพลงวิบวับ ก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ แบบ กดเข้าไป แล้วก็กดเข้าไปห่างบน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  นะครับ กดเข้าไปตรงนี้นะครับที่มีอันเนี้ย นี่นะครับ กดเข้าไปตรงนี้แหละครับ เราเราก็กดเข้าไปเลย ก็กด คัดลอกแล้วก็ วาง แล้วก็ กดเข้าไปที่อันนี้ ที่มันเป็นรูโทบะ แล้วก็กดตัว E ตัวอะไรไม่รู้นั่นแหละให้เหลือแต่ตัว T นะครับ แล้วกด <coughs> มันจะเป็นการถูกหรือโก รอก่อนรอก่อนนะช้า ฟัง มาแล้วเนาะ นี่ไง บันทึก เอ็ม พี สาม ก็คือ มา จังหวะนี้ ผม ทำไมมันบันทึกช้าใช่ปะ แต่ ก็ ผมบัน ผมบันทึกเพลงหนึ่งได้แล้วนะ ผมบันทึกเพลงนี่ฟัง นี่คือเพลงที่ผมบันทึก กดเข้าปิดอัน ฟังให้ดี
ในเกมหรือจะใน Facebook ในอินสตาแกรมทวิตเตอร์ไลน์มีแต่คนด่าย้อน
อันตรายเป็นคนหน้ายอน
ผมก็อยากรู้ว่ามันจริงไม่จริงวะก็เลยลองเข้าไปเล่นย้อน skill หนึ่งของเขายิงไฟออกไป โอ้โห มัน slow ตั้งหกห้าเปอร์เซ็นต์แน่โหดไปไหนครับ
ประมาณนี้แหละครับ มาผมก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ แค่มาสอนของ รุ่น เนี่ย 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 Oppo ไม่ใช่สมอุ้ย โทรศัพท์ตก สมาร์ทโฟนนะครับ นี่เป็นเกมที่ผมมี นี่นะครับแอปที่ผมถ่ายกับ แอปที่ตัดต่อก็ประมาณมีสองอันนะครับ นี่แอปถ่าย นี่แอปตัดต่อ อุ้ย เขียนผิด อันนี้ไม่เอา ต่อ นี่นะครับ ประมาณนี้แหละครับแล้วก็ผมก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบายนะครับท่านผู้ชมทุกท่าน